วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์ร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารของทอดนะครับ มาดูซิว่าร้านอาหารนี้จะเป็นยังไงกันนะครับ อ่า โอเคครับเอสวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ร้านอาหารนี้มีเมนูไหนแนะนำบ้างไหมครับผม
ของยายก็มีเมนู มันฝรั่งทอด ทอด
เป็นมันฝรั่งทอดใช่ไหมครับผม จะเป็นพวกเฟรนช์ฟรายใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อโหมีของน่ากินเยอะแยะเลยอะครับผม อืมผมเห็นแล้วผมเริ่มหิวเลยนะครับ <laughs> โอเคครับมีไส้กรอกชีสด้วยนะครับ
มีไส้กรอกชีสไส้กรอกนม
อ๋อครับผม
ไส้กรอกหนังกรอบ double cheese นักเก็ต ไก่สาหร่าย
อ๋อ โอเคครับ มีนักเก็ตด้วยมีสาหร่ายด้วยนะครับผม ปกติวันหนึ่งนี่มีแบบนักเรียนมาซื้อเยอะไหมครับผม
เยอะจัด
โอ้เยอะจัดเลยใช่ไหมครับ
จัดเลย
นักเรียนเขาชอบแบบซื้ออาหารอันไหนมากที่สุดเหรอครับผม
แล้วนักเรียนชอบยำไก่แซ่บ
อ๋อข้าวยำไก่แซ่บ
ยาย
อืมนี่ผมก็เคยกินร้านป้านะอร่อยมากเลยนะ
ไก่
อันนี้เมนูที่ผมก็แนะนำเหมือนกันนะครับผมบอกเลยว่าป้าเขาทำอร่อยมากนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ก็ สุดท้ายนี้ป้าอยากจะแบบ ฝากอะไรให้แบบให้นักเรียนมาซื้ออาหารคุณป้าบ้างไหมครับ
ก็ อยากให้นักเรียนมาอุดหนุนยาย แต่ราคาของยายเนี่ยไม่แพง ขายถูก
อ่าโอเคครับผม
แล้วเชิญนักเรียนมาอุดหนุนของยายด้วยนะ
อ่าครับผมก็เชิญชวนนักเรียนมาอุดหนุนอาหารของคุณยายนะครับร้านอาหารของคุณยายราคาไม่แพงนะครับผม
ค่ะ
ไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วยที่สำคัญนะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ครับขอบคุณมากครับ